วัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะบอกเลยว่ามีความสุขมากๆ บอกเลยว่ามีความสุขมากๆค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มันเป็นวันที่ดีที่สุดในโลกเลยที่พี่วีได้ดูคลิปและก็แบ่งปันสิ่งดีให้กับทุกคนค่ะ ชื่อ Chaweewann Rehwinkel ค่ะไลฟ์วิดีโอนี้ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ พี่วีเป็นแม่บ้านคนหนึ่งที่รู้จักกฎแรงดึงดูดกฏจักรวาลได้ รู้จักครูสิตาได้เรียนรู้และก็พัฒนาตัวเอง เป็นแม่บ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งค่ะ ไม่เคย รู้ความลับเหล่านี้มาก่อนเลย เพราะ เราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาที่ทำงานไปเช้าเย็นกลับทำหน้าที่ของภรรยาดูแลทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนที่ซื่อสัตย์และเป็นคนที่ ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีมากๆ แต่คุณรู้ไหมคะ คนดีอย่างเรามันต้องมีอาชีพที่ดีที่สร้างให้เหมาะสมกับคนดี และพี่วีก็ได้เรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะทุกคนค่ะ และก็ได้ ผลลัพธ์ก็คือได้เงิน มาจากทิศทางอื่นที่ไม่ใช่เงินของเรา และมาลงทุนกับ TSW ได้ขึ้นเป็นหุ้นส่วนของ TSW มันมีความสุขและดีใจมาก ยิ่งเราได้เรียนรู้พัฒนาตัวเอง เรายิ่งรู้ว่าโอ้ธุรกิจเนี้ยเขาสร้างมาให้คนดีทุกๆคนจริงๆ เพราะตอนแรกๆถามว่าตัวเองเป็นคนดีไหม ตอนแรกๆค่ะ พี่วีไม่รู้ รู้แต่ว่าเราทำธุรกิจออนไลน์ เราคือขาย ขาย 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 เพราะว่าสินค้าเราดีมากๆ ตอนที่พี่วีเริ่มทำธุรกิจ TSW นะคะ ขายดีมากค่ะ ลูกค้าเยอะมาก แล้วก็เราขายดีมาก เพราะอะไร เราเพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการของการขายของออนไลน์ เพราะว่าเราไม่รู้ เรารู้แต่ว่าเราขายของออนไลน์ เราก็คือขาย แต่พอตอนนี้ทุกคนรู้ไหมคะ ธุรกิจที่ไม่ต้องขาย แต่สามารถสร้างรายได้ได้ มันเป็นสิ่งที่มีความสุขมากๆ ซึ่ง TSW เป็นธุรกิจที่ครูสีตาค่ะ อธิษฐานจิต ตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้คนให้มีอาชีพ ซึ่งครูสีตาเองเป็นผู้หญิงที่ติดลบ 10 ล้าน ทำธุรกิจออนไลน์มาประสบความสำเร็จ และครูประสบความสำเร็จแล้วอยากจะทำอาชีพออนไลน์เนี่ยให้มันเกิดช่วยเหลือผู้คนได้มากขึ้น ง่ายขึ้นและสำเร็จเร็วขึ้น มันทำให้ ตอนนี้ทำงานง่ายมากทุกคนค่ะ มันทำงานง่ายมาก บอกเลยค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราทำงานง่ายที่สุดในโลก คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย เราแค่ ช่วยเหลือผู้คน เราแค่แบ่งปันสิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เรามี สิ่งที่เราทำให้กับผู้คน และช่วยเหลือในด้านที่เขาต้องการ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพเราแนะนำสินค้าให้กับเขา ไม่ว่าจะด้านการเงินการงาน เราสามารถให้เขาไป สร้างเงินได้โดยที่เขาไม่ต้องลงทุนเลย แม้แต่บาทเดียวแต่เขาสามารถเข้าไปเรียนรู้และก็สร้างเงินได้เลย นี่คือธุรกิจ TSW ที่ครูสิตาตั้งขึ้นมาและพี่วีดีใจมากๆ ยิ่งได้เรียนรู้ ยิ่งพัฒนาตัวเอง ยิ่งมีผลลัพธ์ และยิ่งได้ออกมาช่วยเหลือผู้คน บอกเลยค่ะว่าธุรกิจของเราออนไลน์ และเอาข้อดีของเครือข่ายมาร่วมในการสร้างทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น และมันอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะ ทุกคนอยู่บนโลกออนไลน์อยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณก็ถ่ายรูป คุณไปเที่ยว คุณก็ถ่ายรูปอยู่แล้ว คุณทำอาชีพของคุณ คุณก็ถ่ายรูป หรือแม้แต่คุณกิน คุณก็ถ่ายรูป ฉะนั้นเราก็สร้างสิ่ง เอาสิ่งเหล่านี้ค่ะ มาสร้างเป็นเงินได้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่คอร์สเรียนของระบบของเรา แต่คุณรู้ไหมคะว่า แม้แต่คุณเพียงแค่เข้ามา คุณก็สามารถได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองเยอะมาก แต่คุณรู้ไหมคนส่วนมาก มักจะไม่ชอบการเรียน ถามว่าอยากได้เงินไหม เขาอยากได้แต่เขาไม่อยากเรียน มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ ถ้าคุณ อยากจะขายอย่างเดียว คุณก็จะเป็นเหมือนพี่วีเมื่อก่อน คือเราขายเราขาย พอเราหยุดขายเงิน ก็ไม่มา แต่พอเราได้มาเรียนรู้และก็ได้ศึกษาในธุรกิจอย่างถ่องแท้ และตอนนี้พัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน เฮ้ยมันง่าย แม้นเราไม่ต้อง ขาย เราหยุดขายเราปิดโทรศัพท์มือถือ หรือตอนนี้ค่ะพี่วีอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย อาชีพของพี่วี ทีมงานของพี่วี หรือแม้แต่ ระบบเขาก็ยังทำงานให้กับเราได้อย่างง่ายๆค่ะ และที่สำคัญแน่นอนค่ะ พวกเราไม่มีแค่ YouTube อันเดียว หรือ TikTok อันเดียว หรือ Facebook อันเดียว พวกเราใช้กันจ่ายเงินค่าโทรศัพท์เดือนหนึ่งกี่บาท แต่คุณมี YouTube TikTok Facebook และก็ Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณเข้าไปอยู่ในโลกโซเชียล คุณเอาสิ่งเหล่านั้นค่ะ เอาตัวตนของคุณเนี่ยค่ะ ไปสร้างรายได้ มันง่ายมาก มันอยู่ในคอร์สทั้งหมดเลย พี่วีไม่สามารถเอาคอร์สมาให้ทุกคน เรียนรู้ ได้ แต่ถ้าหากคุณอยากจะเข้าไปเรียน การฟังไอเดียของ TSW ว่าเขาทำเป็นธุรกิจแบบไหนทำไมถึงสร้างรายได้สร้างเงินได้ แม้นคุณไม่ได้ขายของ คุณสามารถเข้าไปเรียนรู้ฟรีค่ะ ใน ซูมค่ะ เป็นซูมใช้เวลาแค่2ชั่วโมงเองคุณค่ะ ใช้เวลา 2 ชั่วโมง จะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตและรู้วิธีการทำงานของ TSW และคุณเข้าไปเรียนรู้ในระบบ ที่มันอยู่ในช่องของการเรียนรู้ฟรี และเราจะมีวิธีว่าเราจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆ โดยที่คุณแค่เปิดและอนุญาตตัวเองให้เข้าไปเรียนรู้ค่ะ มันง่ายมากทุกคน อยากจะเป็นคนเก่ง ทุกคนมีอะไรดีอยู่ในตัวของตัวเองค่ะ ทุกคนแค่งัดสิ่งเหล่านั้นค่ะ มาเรามีจอโทรศัพท์ของเรา เราก็สามารถเอาออกมาและ มาผสมผสานกับการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลและก็ใช้ ความรู้ที่อยู่ในระบบของเราเอามาทำให้คุณเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้ มันง่ายมาก ปฏิเสธไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะว่าเราจะอยู่บนโลกออนไลน์กันตลอดชีวิตของเรา มันจะอยู่กับเราเนี่ยเป็นร้อยร้อยปี อย่าจ่ายเงินเสียเปล่าๆ โดยที่คุณไม่ได้เงินกลับคืนมา เราโชคดีมากๆที่เกิดมาบนโลกนี้ที่สามารถ สร้างเงินสร้างรายได้และทำอะไรสะดวกสบายมากแค่มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว ทั่วโลกเราทำได้ บอกเลยค่ะว่าพี่วีมีเพจมี Facebook และมี ช่องทางเยอะมากที่ ดึงคนเข้ามาร่วมทีม รู้ไหม TSW อ่ะเขาใช้คนแค่ 10 คนเอง 10 คนคุณก็สามารถจับเงินล้านได้ และวันวันหนึ่งคุณได้คนกี่คน คุณรู้จักคนกี่คนอยู่ใน Facebook หรืออยู่ใน Instagram หรือแม้แต่อยู่ใน TikTok ของคุณ มีคนไหลเข้ามาหาคุณเยอะมาก นั่นแหละค่ะ มันง่ายมาก เพราะการขายของออนไลน์ทั่วไปเขาไม่มีแบบนี้ค่ะ เขาขายของก็คือขาย เขาคือขายของออนไลน์ แต่เขาไม่ได้ทำแบบนี้ แบบนี้คือการสร้างรายได้โดยที่มหาเศรษฐีเขาทำกัน นั่นก็คือแบบ เจ้าของธุรกิจก็คือคุณปิดโทรศัพท์มือถือก็ยังมีเงินเข้ามาหลายๆช่องทาง และเหมือนกับคนที่ มหาเศรษฐีที่เขาไปตีกอล์ฟหรือเขาไปสังสรรค์กับเพื่อน เงินของเขาก็ยังไหลเข้าแบบเดียวกันค่ะ TSW คุณจะ เสียเวลาเข้าไปเรียนรู้ เป็นเวลาแค่สั้นๆ ถ้าเกิดเราจะไปเรียนรู้ตามมหาวิทยาลัยหรือไป เรียนรู้กับที่อื่นๆ คุณรู้ไหม คุณต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็คือ 6 เดือนถึง 4 ปี แล้วคุณจะได้ไปทำอาชีพของคุณ แต่ถ้าคุณเปิดอนุญาตให้ตัวเองเรียนรู้กับ TSW ไม่เกิน 1 ปีค่ะ และคุณจะได้จับเงินล้านแน่นอน เพราะว่าบอกเลยค่ะว่าเมื่อก่อนพี่วีไม่รู้มันไม่แปลกค่ะ แต่เราเชื่อว่านี่แหละสิ่งเนี้ยเรารู้แล้วเราเข้าใจแล้ว การขายของออนไลน์ขายได้เงินเยอะมาก แต่คุณรู้ไหม TSW มีทั้งขายของออนไลน์ และมีทั้งการขายปลีก ขายส่ง และโบนัสสร้างทีม โบนัสและก็ทริปท่องเที่ยว ได้เยอะมาก ขอบอกได้เยอะมาก ถ้าคุณได้เข้าไปอยู่ใน TSW คุณเข้าไปเรียนรู้ศึกษาในคลิปต่างๆของ TSW คุณจะรู้ว่า โห ฉันไปอยู่ที่ไหนมา ฉันเพิ่งเจอสิ่งที่เขาเรียกว่าก้อนทอง สิ่งที่เขาเรียกว่าเหมืองทองคำที่ฉันสามารถขุดได้เท่าไหร่ก็ไม่หมด เพราะว่าเหมืองเมืองนี้มันจะขยายไปทั่วโลก มันสามารถขยายไปทั่วโลก พี่วีอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย พี่วีมีทีมงานไปทั่วโลกเลยค่ะ และทีมงานของพี่วีเขาเก่งกันทุกคน บอกเลยค่ะว่าเราสร้างเราทำงาน ยิ่งเราสร้างคนให้รวย เราก็จะประสบความสำเร็จด้วยค่ะ ยิ่งเราสร้างคนให้ประสบความสำเร็จ เราก็จะ ประสบความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้น นั่นคือการทำธุรกิจ TSW ไม่เหมือนกับการขายของออนไลน์ทั่วไป แต่ทำให้คุณเป็นนักธุรกิจโดยที่คุณ อยู่ หน้าจอโทรศัพท์ ในรูปแบบของตัวของคุณเอง คุณจะทำงานง่ายมากค่ะ เข้าไปเรียนรู้ไอเดียธุรกิจกับพี่วีในห้องซูมได้เลยค่ะ มีวันอังคาร วันพฤหัส และก็วันพุธ ใครอยากจะเข้าไปดู ไปฟังไอเดียแล้วค่อยตัดสินใจได้เลยค่ะ พี่วีเป็นพี่เลี้ยงบอกเลยค่ะว่าคนหลายคนที่พี่วีส่งให้ไปไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศ มีลิงก์ของคนต่างประเทศเข้าไปเรียนรู้ หรือคุณอยู่ในเมืองไทย คุณเสียเวลาแค่2 ชั่วโมงค่ะ คุณสามารถเข้าไปเรียนรู้และรู้วิธีในการสร้างว่าธุรกิจเนี่ยเขาทำอย่างไร แล้วคุณเข้าไปดูในระบบว่าเขามีแบบแผนแบบไหน มันง่ายมาก มันง่ายมาก และมันง่ายที่สุดคือ คุณจะต้อง คิดดีคิดบวก และบอกกับตัวเองว่าเตรียมตัวไว้เลยว่า คุณทำกับ TSW มี2อย่างที่คุณจะต้องระวังคือ 1 คุณจะต้องระวังว่าคุณจะดังโดยไม่รู้ตัว และระวังคุณจะรวยโดยที่คุณ ไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นสิ่งแบบนี้จริงๆค่ะ บอกเลยค่ะว่านี่คือสิ่งที่ ครูสิตากฏจักรวาล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุนและส่ง TSW เนี้ยมาให้พวกเรา ยินดีต้อนรับค่ะ พร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยงและส่งคุณไปเจอคนสำเร็จ เพราะมันง่ายจริงๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ